ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 12 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนดังต่อไปนี้ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสุพรรณิกา เยาวเรศ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน รับผิดชอบ ตำบลร่องคำ จัดการเรียนการสอนผู้ไม่รู้หนังสือผู้ลืมหนังสือ การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป็นการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้นที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นทักษะพื้นฐาน มีการจัดทำแผนการพบกลุ่ม และปฏิทินการจัดกระบวนการเรียนรู้การสอน ผู้ไม่รู้หนังสือ และลืมหนังสือประจำเดือน และขออนุมัติแผนรายสัปดาห์ แผนการจัดการเรียนรู้รายภาค มีบันทึกหลังสอนสำหรับหลักสูตรส่งเสริมการรู้หนังสือ จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ การจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือผู้ลืมหนังสือ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 35 คน กิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผลการดำเนินงาน เข้าร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ณ สกร.อำเภอร่องคำ เข้าร่วมการปฐมนิเทศนักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมโครงการอบรมความปลอดภัยในสถานศึกษา ในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ณ สกร.อำเภอร่องคำ เข้าร่วมโครงการอบรมจริยธรรมนำพาคุณธรรมนำใจห่างไกลยาเสพติด จัดในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ณ วัดป่าดงเมือง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการพัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และการใช้สื่อเทคโนโลยีออนไลน์อย่างปลอดภัย จัดระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม ณ โรงเรียนร่องคำ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการสเต็มศึกษา จัดในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม ณ สกร.อำเภอร่องคำ สกร.อำเภอร่องคำจัดการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 มกราคม 2567 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ประจำภาคเรียนที่ 2 วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยใส่ใจจราจร ณ สกร.อำเภอร่องคำ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เข้าร่วมโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น จัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 การสอบปลายภาคภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 มีนาคม 2567 งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ มีทั้งหลักสูตร 5 ชั่วโมงและ 10 ชั่วโมง มีวิชาการทำขนมวอฟเฟิลและแซนด์วิช งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมและโครงการในการสนับสนุนส่งเสริมประสานงานและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ กิจกรรมกลุ่มสนใจอาชีพระยะสั้น DIY ทำได้ให้เลย ยางรัดผม กิจกรรมโยนห่วงชิงรางวัล กิจกรรมจับไข่สอยดาวมหาสนุก กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย จัดณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลร่องคำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านนาเรียง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าอ้อย โดยมีกิจกรรมการทำหน้ากากสัตว์ กิจกรรมแต้มฝันเติมสี และแจกของรางวัล งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 13 ตุลาคม 2566 เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราช ณ หอประชุมอำเภอร่องคำ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคม 2566 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการเงินบัญชีพัสดุ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 6 ถึง 7 และวันที่ 27 พฤศจิกายน เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day วันที่ 14 พฤศจิกายน เข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแนวทางการดำเนินงานและรูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 5 ธันวาคม เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 12 ธันวาคม 2566 เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงจุดเน้น การดำเนินงานการขับเคลื่อนงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 22 ธันวาคม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จากสกร.จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ร่วมต้อนรับคณะนิเทศ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 8 มีนาคม ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกร.อำเภอฆ้องชัยและโรงเรียนสำเริงวิทยา วันที่ 18 มีนาคม เข้าร่วมจัดนิทรรศการทางวิชาการ กิจกรรมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด กลุ่มวิชาพวงกุญแจจากผ้า ในงานมหกรรมเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 20 มีนาคม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตลาดสดบ้านนาเรียงหมู่ที่ 12 ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 24 มีนาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดขยะ ณ สกร.อำเภอร่องคำ วันที่ 26 มีนาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste ณ สกร.อำเภอฆ้องชัย ขอจบการรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 1-2 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ